ครับ สวัสดีครับ ครับ วันนี้นะครับก็มาพบกับเรานะครับ ช่องพลายหนุ่มเสกนะครับ เชิญแฟนคลับ FC นะครับ เข้ามาชมนะครับ บรรยากาศยามเย็นนะครับ ครับ ดีเด้อพี่น้องครับ อันนี้เป็นข้าวที่ FC นะครับ อยากให้ถ่ายให้เบิ่งนะครับ ตอนนี้ก็นี่แหละครับ มาเฮ็ดไฮ่เฮ็ดนาอยู่นี่แหละครับ นี่ข้าวที่ผมใส่มูลช้างนะครับ ที่ใส่ขี้ช้างไหมครับ ที่ผมมีอยู่สองไฮ่นำกันเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้เป็นไฮ่ที่ผมใส่มูลช้างนะครับ ก็สิเป็นในลักษณะเขียว แต่ว่าบ่เขียวคือข้าวไอ้ปุ๋ยขี้ไก่เด้ครับ แต่ว่าใบก็สิตั้ง ถือว่าถ้าตามหลักการเกษตร ข้าวใบตั้งนี่ถือว่าเป็นข้าวที่มีภูมิต้านทานสูงนะครับ มีภูมิต้านทานสูงนี่ครับ เบิ่งครับ อันนี้ครับ อีกไฮ่หนึ่งนี่ครับ อันนี้ปุ๋ยขี้ไก่นะครับ นี่ โอ้ อันนี้งามหลาย แต่ว่าก็ใบบ่ค่อยตั้งปานใดนะครับ แต่ก็สิมีย่าน เพราะว่ามันงามแฮงนะครับ นี่งามแฮงนะครับ เบิ่งเอาครับ นี่นะครับ ตอนนี้ทุ่งนานะครับ ก็เขียวชอุ่มไปหมดนะครับ ตอนนี้นะครับ นี่ข้าวนะครับ <coughs> ก็หลายมื้อแล้วครับ ก็เฮ็ดอยู่แต่นานี่ล่ะ บ่ทันได้ไปทางใดมาทางใดนะครับ ช่วงนี้ก็อาจสิบ่มีคลิปลงปานใดนะครับ เพราะว่าบ่ค่อยมีเวลาได้ไปเฮ็ดนะครับ พี่น้อง FC แฟนคลับนะครับ บ่ได้ไปเฮ็ดปานใดนะครับ พอดีก็คาเฮ็ดไฮ่เฮ็ดนาอยู่นะครับ ช้างก็บ่ได้ไปเบิ่งดอก ให้ลูกชายเพิ่นเบิ่งให้ครับ เบิ่งครับนี่ อันนี้ข้าวมูลช้างหรือข้าวปุ๋ยขี้ช้างนะครับ ใบตั้งดีครับพี่น้อง งามอยู่ครับนี่ ฝนก็มีน้ำแน่อยู่แต่ยังมีบ่หลายครับ เพราะว่ามันฝนบ่ต่อเนื่องไหมครับ ขึ้นจากนานะครับ เดี๋ยวก็สิไปพาไปหดน้ำต้นไม้นะครับ หดน้ำต้นไม้ อันนี้เป็นต้นไม้ที่เพิ่นปลูกนะครับ นี่ก็ใหญ่แล้ว นี่ครับ ครับ เดี๋ยวก็สิพา ข้าวหอมมะลินะครับพี่น้อง ข้าวหอมมะลิ แบบบ่ได้ใส่ปุ๋ยเคมีนะครับ สิเฮ็ดให้รสชาติของข้าวนี่หอมหอมเลย หอมแฮงเลยล่ะ อันนี้คือบรรยากาศ ยามแลงครับยามแลง ตามท้องไฮ่ปลายนา หัวไฮ่หัวนา โอ้ย ใหม่นะพี่น้อง บ่ทันแข็ง หดน้ำซอยก่อนช่วงนี้ ผักดีก็หลายหลาย เป็นละขันละขันไปก่อน พอประทังไปก่อน รดน้ำก็ย้านบ่รอด ละขันละขันยังดีกว่า ครับ นี่แหละครับ ปลูกต้นไม้ตามคันไฮ่คันนา ให้มันซุ่มมันเย็น ให้ฝนฟ้ามันตกถูกต้องตามฤดูกาลนะครับ นี่แหละครับ เบิ่งเอาครับพี่น้อง เบิ่งเอานี่ ถ้ามีฝนมีฟ้า มีฟ้ามีฝนแหน่จักหน่อย ข้าวน้ำซ้ำปลาก็คือสิงามคักอยู่ครับปีนี้ แต่ว่าฝนก็มีอยู่ครับ แต่ว่าหากบ่ใคร่นำให้ปานใด <coughs> ฝนแล้วก็พอมีน้ำจักหน่อยก็ถิ่มช่วงไปครับ ข้าวนะครับ อันนี้ของพลายทองเงินครับ นี่ข้าวเพิ่น แต่ว่านี่ของผมนี่ใส่ขี้ไก่นะครับ มันสิเฮ็ดให้เป็น นี่เบิ่งใบมันครับนี่ ใบมันงามแฮงไหมครับ มันสิเฮ็ดเป็นเชื้อรา ถ้ามีฝนมาก็สิตัดนะครับ ถ้ามีฝนมาก็สิตัดใบออก คันตัดใบออกให้ปลงใหม่นะครับ ตอนนี้ก็ชาวไร่ชาวนาก็ออกมาเต็มไร่เต็มนาอยู่ <coughs> เต็มไร่เต็มนา เพราะว่าต่างคนต่างกะจดจ่อนะครับ รอแต่ฝนอย่างเดียว ฝนก็บ่มาจักเทื่อ คันฝนมานี่ก็ทุกคนก็มีกำลังใจเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าเฮาก็เฮ็ดไร่เฮ็ดนาก็รอแต่ฝนครับ ถ้าฝนมาก็โอเค ถ้าฝนบ่มาก็เฮ็ดจั่งใดก็ต้องรอไปจั่งซี้ล่ะครับ เสียดายปีนี้ ถ้าฝนดีกว่านี้จักหน่อยนี่ โอ้ย ข้าวนี่อยากงามแฮงครับ เห็นบ่นี่ โอ้ เขียวปื๊ดเลย เขียวไป งาม ครับ จั่งใดก็ฝากให้กำลังใจนำแน่เด้อครับ ฝากติดตามเข้ามาชมเรานะครับ ขอบคุณทุกท่านทุกคนนะครับ ที่เข้ามาชมแล้วก็ให้กำลังใจเรานะครับ ช่องพลายหนุ่มเสกนะครับ อันนี้คือบรรยากาศสดๆ นะครับ ยามเย็นนะครับ นี่พระอาทิตย์กำลังจะตกแล้วนะครับ นี่ พระอาทิตย์กำลังจะตกนะครับ นี่ครับ ทุ่งนาเขียวขจีนะครับ ตอนนี้ขาดอย่างเดียวก็คือน้ำนะครับ เพราะว่าฝน ทางนี้ก็เต็มครับ นี่เบิ่งพี่น้อง ข้าวแถวบ้านเด้อนี่ครับ อันนี้เพิ่นก็หว่านรอบสองเลยครับนี่ ที่เห็นเป็นถุงปุ๋ยเต็มนั่นบ่แม่นหยังเด้อครับ เพิ่นหลกหญ้าไหมครับ หลกหญ้าใส่ถุงปุ๋ยนะครับ บ่ได้ฉีดยานะครับ หลกหญ้าใส่ถุงปุ๋ยครับ อันนี้บรรยากาศยามเย็น ถ้าแม่นสมัยแต่กี้ก็เขียดจะนาสิฮ้องอ๊อบแอบอ๊อบแอบอ๊อบแอบอยู่เต็มท่งไฮ่ท่งนาเด้ครับ แต่ว่าก็สมัยซุมื้อเนาะ เขียดจะนาก็คือสิบ่มีไหมครับ บ่เห็นไหม มีก็ส่วนน้อย แต่กี้มีเขียดจะนา เขียดขาคำนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวนี้ โอ้ หายหมด กบเขียดนี่หายหมดนะครับ เพราะว่ามันเป็นยุคใหม่ สมัยแต่เก่าเฮาก็ใส่ควายเนาะ ไถนานะครับ ใส่ควายไถนา มันก็บ่ได้เหยียบกบ บ่ได้เหยียบเขียดนะ มันก็เฮ็ดให้กบเขียดมีหม่องอยู่นะครับ สมัยซุมื้อเขาใส่รถไถนะครับ รถไถเขาก็ไถตั้งแต่หัวปีนะครับ พอไถแล้วก็ ลูกกบ ลูกปู ลูกกบ ลูกเขียดนะครับ ที่เข้าไงอยู่ก็ขึ้นมาตายหมด ก็เฮ็ดให้บ่มีกบ บ่มีเขียดนะครับ บ่มีแม้แต่ปูนี่ซุมื้อก็หายครับ แต่เก่าปูหลายโพด ยามเฮ็ดไฮ่เฮ็ดนาจั่งซี้ก็ โอ้ย เฮ็ดแล้วก็ปูกัดนะครับ กัดกินเหง้าข้าว แต่ว่าซุมื้อนี้ โอ้ย บ่มีแล้วครับ ซุมื้อนี้ จักไปอยู่ไสหมด มีก็มีหน่อยครับ บ่ใคร่คือแต่เก่า แต่เก่านี่ โอ้ย ปูปลาหน้าน้ำ นี่ครับ เฮ็ดไปเรื่อยๆ เฮ็ดเล่นๆ ดีกว่าอยู่ซื่อๆ เนาะพี่น้องเนาะ ยังพอเฮ็ดได้ก็เฮ็ดไปครับปีนี้ เพราะว่าเศรษฐกิจบ่ดี รายจ่ายคงที่ รายรับศูนย์นะครับ มีหยังพอเฮ็ดได้ก็เฮ็ดไปก่อนช่วงนี้ นะครับ เศรษฐกิจบ่ดีนะครับ เป็นไปทั่วบ้านทั่วเมืองทั่วโลกนะครับ เศรษฐกิจย่ำแย่นะครับ จังใดก็ฝากติดตามนำแน่เด้อครับ เข้ามาให้กำลังใจช่องพลายหนุ่มเสกนำแน่ครับ ฝากกดแชร์ กดไลค์ กดซับสไครบ์นะครับ กดกระดิ่ง กดติดตามเฮานำแน่เด้อครับ ให้กำลังใจนะครับ ขอให้เอฟซีสู่คู่สู่คนนะครับ ที่เข้ามาชม มาติดตามช่องพลายหนุ่มเสกนะครับ ให้มีสุขภาพที่แข็งแรง เดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยจากภยันอันตรายทุกเส้นทางนะครับ ก็ขอขอบคุณหลายๆ ครับ สวัสดีครับ